สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวนะคะของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนโอ้มาไวมากเลยนะคะหวยออกปุ๊บอาจารย์ให้ปั๊บเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณแนวทางอาจารย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำนำเสนอไปเด้อช่องของแอดนะคะ มีหลากหลายแนวทางนะคะ เลือกเอาค่ะ ถ้ามีดวงสมพงษ์กันนะคะก็คงได้หมานได้เฮงได้ปังร่วมกันนะคะ มาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อจ้ะถ้าชอบก็ค่อยจัดถ้าขัดก็ค่อยผ่านนะคะ แนวทางทุกแนวทางที่นำเสนอไปมีเข้ามีหลุดเลยนะคะ ไม่มีใครรู้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะ แนวทางนะคะมวยทะลุก็คงเป็นเศรษฐีแล้วเนาะก็ทำไปอย่างนี้ละค่ะทุกคนถ้าชอบก็ค่อยติดค่อยตามค่อยจัดนะคะ อาจารย์ก็ทำให้เต็มที่แล้วนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะโอ้เพิ่นก็เฮ็ดให้มาตั้งแต่สมัยดุนๆแล้วเนาะ เอ้าหมานกันไหมคะได้กันไหมเนาะของอาจารย์ปัญญานะคะสี่แปดเด้งเลยนะคะ สายรูดเท่านั้นนะคะที่รอดวสันติสายรูดเลยนะคะแปดสี่สี่แปดนะคะ อาจารย์ฟันแปดนะคะ ตัวฟันอาจารย์อยากจะแน่นอนอยู่ด้วยค่ะมองข้ามไม่ได้เลยนะคะ เอา พอแอดไอ้นี่เปิดหน้าต่างนะคะ แมงเม่ามันก็มาอีกแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าอาจารย์ให้แนวทางมาแอดก็อัดคลิปเลยนะคะ แต่ว่าฝนก็ตกนะคะ ฝนก็ตกเดี๋ยวหมดคลิปอาจารย์ก่อนเนาะท่านที่มาที่เฮงที่ปังนะคะ อยากมอบค่าน้ำชานะคะ มอบเอ่อค่าสมุดปากกาเนาะให้อาจารย์ก็ตามนี้เลยนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะใครหมานใครเฮงใครปังใครโชคดีนะคะ เอาไปปังกันอีกนะคะ เอาไปโชคดีกันอีกขอให้หมานอีกขอให้ได้อีกนะคะ ขอให้ได้ค่าปลาทูกันทุกวันมาติดมาตามนะคะ ขอให้หมดหนี้หมดสินกันทุกคนเด้อค่ะ ทุกคนแต่ว่าไปกันอย่างมีสตินะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตัวเลขร้อยตัวพันตัวนะคะ ไม่มีใครรู้นะคะว่ามันจะมาตัวไหนอะไรยังไงนะคะ อาจารย์ก็ทำให้ตามสูตรนะคะ เพิ่นก็เน้นตามสูตรตามอย่างของเพิ่นเพิ่นก็แน่นอนอยู่ได้ละค่ะ เลขก็ไม่เยอะไม่น้อยไม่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 เยอะตัวด้วยนะคะ น้อยตัวนะคะ เราก็ลองจับดูนะคะ ลองจับดูแต่ส่วนมากนะคะลาวพัฒนาแอดก็แนะนำให้รูดนะคะ สายรูดนะคะ ส่วนมากจะได้น้อยบางท่านนะคะ บอกว่าโอ้ถ้ารูดมันก็ได้น้อยนะคะก็เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเพราะว่าถ้าไม่รูดมันก็ไม่ได้นะคะ มันก็ไม่ได้มันก็เจาะยากนะคะ ไม่ใช่แบบว่าผู้ใดสิมาเจาะได้คุงวดเนาะ เออบางครั้งบางครามันก็เข้าตลอดนะคะ สายรูดนะคะ ได้น้อยกลัวก็ดีกว่าไม่ได้นะคะ ก็พิจารณากันดูนะคะ พิจารณากันดูเนาะแต่อาจารย์แบบว่าอุ้ยถ้าเด้งนี่มันเลิศมากเลยสายรูดนี่ชอบนะคะแอดก็ชอบนะคะ เวลาแบบว่ารูดแล้วมันเด้งนะคะ ทุกคนมันแบบว่า ว้าว ก่อนหนึ่งเลยเด้ ถ้าใครแบบว่ามีทุนเยอะๆเนาะถ้าตัวเด่นมานะคะ มันมันมากเลยนะคะ ทุกคนจริง ๆนะคะ ส่วนมากพวกแอดจะรูดหุ้นกันนะคะ สายหุ้นนี่เนาะอู้สายหุ้นนี่ไม่เกี่ยงขอแค่เด้งนะคะกรี๊ดกราดกันใหญ่บนล่างก็สร้างขอแค่ตัวเด่นเขา <laughs> มันเหลือค่ะ มันเหลือยังไงมันก็เหลือแต่มันเหลือน้อยนะคะ มันเหลือน้อยมากนะคะ ถ้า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 แบบว่าไม่ไม่ได้เด้งนะคะ แต่เราก็ดีกว่าเสียค่ะ เราก็คิดอย่างนั้นนะคะ ทุกคนประมาณนั้นเนาะอุ้ยแต่อาจารย์นะคะ นี่สองแปดสี่เนาะอู้เลิศค่ะจ้ะ อุ้ย เดี๋ยวอาจารย์สิพาแต่นี่ถ้าจับสี่กรึบมาใส่นี่เรียบร้อยเลยเด้นี่เน้นตัวเน้นเนี่ยเนาะ ไปเอาใหม่ค่ะ เอาใหม่นะคะ อาจารย์ฟันแปดนี่เข้าเต็มๆแค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ แค่ฟันแปดเข้านะคะ โอ้ยเลิศนะคะ ฟันแปดแล้วก็ไปชนแปดกับล้านอีกนะคะ รวมพลังกันแล้วก็ไปชนกับเลขธูปอีก แอดว่าแล้วนะคะเฮ้ยทำไมมันทำแม่งทำแม่งอย่างนี้เนาะแอดก็มองอยู่ด้วยค่ะแอดก็ว่าอยู่หวยธูปก็ให้แปดเนาะแปดสองตัวเลยนะคะ อาจารย์ปัญญาก็ฟันแปดล้านก็มีแปดนานๆชนกันอย่างนี้น่าอัดมากเลยนะคะ หวานเจี๊ยบกันไปเลยเนาะ โอ้ยเสียดายถ้ามาตัวแบบแปดหนึ่งหรือว่าแปดสองนี่ เอฟ ซี ได้เต็มๆเลยนะคะ ตัวเน้นอาจารย์เนาะทุกคนเนาะเว้ยเอาไหมค่ะ เอาไหมเอาไหมเออสายรูดนะคะจำไว้ด้วยสายรูดเท่านั้นที่รอดนะคะ แบบว่าเสียมากเสียน้อยนะคะ ยังดีกว่าเราเสียไปเลยนะคะ ทุกคนอันนี้นี่คติประจำใจ <laughs> คติประจำใจสายหุ่นนี่บ่เกียงค่ะขอแค่ตัวเด่นเข้านะคะ เพื่อสิมักหลูดกันได้เอามาดูนะคะ อาจารย์นะคะ วันนี้นะคะพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ อาจารย์บอกว่าเน้นมากๆเลยนะคะ คนตัวนี้นะคะ อาจารย์เน้นหลายๆเลยถ้ามากก็จัดไปเลยค่ะ งบน้อยนี่อัดไปเลยค่ะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ มาบ่มาบ่ฮู้ละค่ะ วันจันทร์ปราบเซียนซะด้วยนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ หลังรัฐบาลไทยออกก็อย่าลืมเอาไปจัดลาวพัฒนาด้วยนะคะ เอามาดูกันนะคะตำลาวของอาจารย์ปัญญางวดวันที่สองนะคะ มิถุนายนนะคะ เป็นหลังรัฐบาลไทยออกเลยนะคะ หลังรัฐบาลไทยออกเลยมาดูอาจารย์นะคะโอ้ยแอดว่าเขาเลยได้เด่นอาจารย์นี่งามเลยแต่แอดยังไม่ได้ทำสูตรแอดนะคะ ยังไม่ได้ทำสูตรตัวเองนะคะ ของอาจารย์ปัญญาอาจารย์มาก่อนก็ลงให้ก่อนเลยนะคะ เอาตำลาวนะคะแอดละมากมากได้อาจารย์แบบบลีล่าค่ะ แบบว่าหวยเข้าแล้วแบบไม่ยึกไม่ยักอุ้ยเดี๋ยวรอก่อนนะยังสั่งจังสีโบมี่ได้ค่ะ เข้าไม่เข้าก็ให้ตรงเวลาเป๊ะๆหลังหวยออกโอ้คนละมักหลายว่ะ <laughs> มากหลายค่ะบ่มีแบบว้าย หวยเขาแน่เหรอแบบยึกยึกกักกักจังสีบ่มีเด้อค่ะบ่มีเลย อาจารย์เลิศขนาดว้าของแท้ <laughs> เอามาดูกันนะคะ ของอาจารย์ปัญญาเนาะตำลาวนะคะ ทุกคนเด่นนะคะหนึ่งห้าค่ะ เด่นหนึ่งห้านะคะ มาดูตัวเจาะนะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่นะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าสี่นะคะ จับตามองตัวเน้นอาจารย์เลยนะคะ จับตามองเลยค่ะ จับตามอง เอ้า อึ่งฮ้องละบาดฝนแฮงตกอึ่งก็ฮ้องถูกแล้วว่าซั่นว่า ห้าหกนะคะ เน้นไปที่ห้าหกห้าเจ็ดตัวนี้คือเน้นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เน้นมากกอไก่ล้านตัวนะคะห้าเจ็ดเจ็ดห้าค่ะเน้นเข้าไปค่ะ อาจารย์เน้นๆนะคะมั่นใจหลายว่าซาน จัดไป เม็ดเดียวคู่เดียวแคนแคนอ้าวเม็ดเดียวของแท้เด้ เอามาดูกันนะคะ ชุดสามตัวบนนะคะสองห้าหก สองห้าเจ็ดนะคะสามห้าหก สามห้าเจ็ดนะคะต้องมีสักวันนะคะได้สามตัวตรงอีกห้ามกระพริบตานะคะกระพริบตาบ่ได้นะคะทั้งเสียดทั้งสุยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิได้สามตัวอยู่อาจารย์สิพาแตกสามตัวอยู่เด้ค่ะโอ้ยแอดละมักหลายเด้โอ้ยแต่ว่าถือใจแอดอยู่ค่ะแอดรู้สึกชอบนะคะแอดรู้สึกนะคะเออเซนส์นะคะมีเซนส์นะคะ <laughs> เส้นประมาณว่าอุ้ยเข่าแล้วว่าสันเดี๋ยวแอดลองไปทำของแอดก่อนนะคะจะชนไหมนะคะ ส่วนของเจ้าแม่นี่ มาแล้วเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวทยอยลงให้นะคะทยอยลงให้เอาเขาบอกว่าอย่าโชว์ตัวเลขนานเนาะเอาข่อยก็ แล้วเนาะเออเอาลงของอาจารย์ปัญญาให้ก่อนของแอดนะคะตามไปติดๆนะคะอาจารย์นี่ท่านใจขนาดเลยเฮ้ยหวยออกแล้วหายปุ๊บเลยแอดก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดมาตามด้วยนะคะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะผิดพลาดตรงไหนนะคะชี้นำกันได้เลยนะคะบอกกล่าวกันได้นะคะก็ก็จะพยายามปรับปรุงให้นะคะแต่ก็พยายาม <laughs> พยายามเท่านั้น เอฟ ซี บอกว่าขอแค่ตอนอัดคลิปแอดไม่ง่วงก็พอแล้วนะคะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์แล้วได้แอดก็ว่าโอ้คือยากแท้เนาะว่าซั่นเพราะว่าอัดคลิปนะคะตอนอัดคลิปแอดจะอัดไม่หลังกินข้าวเสร็จก็ตอนใกล้นอนนะคะ <laughs> ตอนใกล้นอนแล้วมันก็แบบเออคือแบบมันจะหลับไปแล้วบางทีก็อัดคลิปนะคะจะเป็นเว้าอีหยังไปเนี่ยลืมซับผงกอยู่ค่ะซับผงกอยู่ <laughs> บางทีลางเทื่อก็แบบ เคิมๆนะคะนึกว่ากินส้มตำอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แอดเล่าให้แฟนแอดฟังแฟนแอดก็ขำใหญ่เลยนะคะทุกคนแบบ คิดว่าลางเทื่อก็คิดว่าเจ้าของไปเก็บบักหุ่งอยู่จั่งซี้ เอฟ ซี บอกเอ้าอัดคลิปอยู่ดีๆจั่งใดจั่งมีบักหุ่งบักม่วงมานำเนาะ <laughs> ละเมอเพ้อพบไปค่ะเออบางทีก็เหมือนคนพูดไปแบบอันนี้เด้เอาต้องต้องฟังดีๆนะคะทุกคนเอาเผื่อเจ้าที่เจ้าทางมาให้สามตัวตรงเนาะมาเข้าล่างจั่งซี้อ้าเบิ่งข่อยมโนไปทีละเออเอ้านี่ล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้าขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้โชคดีนะคะแอดมินช่องนี้ก็จั่งซี้ล่ะค่ะคิดหวยหลายก็เริ่มบ้าค่ะ <laughs> เอาไปเลยเด้อจ้าโชคดีจ้าขอให้มันหมานเด้อค่ะเฮงๆปังๆกันเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะผิดพลาดตรงไหนก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะสวัสดีค่ะโชคดีจ้า